วันนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันวิธีการหาเงินเข้าสู่เบอร์โทรศัพท์ของเราเอาไว้เติมเน็ตเอาไว้สมัครอินเทอร์เน็ตครับครั้งละ 300 บาทด้วยกัน ซึ่งนะผมได้รับการชำระเงิน 2 ยอดด้วยกันครับเมื่อวันที่ 20 กับวันที่ 21 นะครับครั้งละ 300 บาทรวมเป็น 600 บาทด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นแอปอะไรเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันวิธีการหาเงินครั้งละ 300 บาทด้วยการเติมเข้าสู่มือถือโทรศัพท์นะมือถือแหละเบอร์โทรศัพท์นั่นแหละนะเอาไว้เติมเงินเอาไว้สมัครเน็ตนะก็นั่นแหละน้องใครที่ต้องการหาเงินฟรีแบบนี้นะครับ สามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android ไม่ต้องลงทุนนะครับทำได้ฟรีนะครับแค่เราดูวิดีโอนะครับก็สามารถที่จะถอนเงินได้แล้วนะครับผมนะซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันแล้วก็จะมาอัปเดตแอปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปกันเลย สำหรับแอปในวันนี้นะครับมีชื่อว่า clipclaps นะครับ ซึ่งเจ้าแอป clipclaps นี้ครับก็เป็นแอปที่มีข้อกังขาอยู่ที่ว่ามันจ่ายจริงหรือเปล่าใช่ไหมทุกคนเพราะว่า ตอนนั้นนะครับที่เราทำมาแล้วก็มันมีการสุ่มจ่ายใช่ไหมใช่ทุกคนนะมันมีการสุ่มจ่ายด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับถ้าใครนะครับถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal นะมันจะเด้งนะมันจะไม่ถอนเงินก็คือไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ถอนเงิน แต่ว่าในส่วนนี้เขาก็ได้บอกอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไปนะครับผมนะ กดเข้าไปเลยนะในส่วนของกระเป๋าตังค์นะครับ แล้วก็ รายละเอียดนะครับเขาเคยบอกนะเหมือนดูดินะครับผมถอนไปแล้วก็ถ้าเป็นสีแดงคือเขายกเลิกการถอนแล้วก็เขาก็ส่งมานะดูสิสีแดงมันจะเป็น PayPal เห็นไหม PayPal เนาะ แล้วก็จะเป็นอันนี้คือค่าบริการเติมก็คือผมเติมในมือถือโทรศัพท์นะก็คือเบอร์โทรศัพท์นั่นแหละเนาะ ซึ่งการที่เราจะเติมในมือถือโทรศัพท์ก็คือกดที่คำว่าเติมเงินตรงนี้นะครับตรงนี้เลยทุกคนนะผมก็ได้เติมมาที่เบอร์โทรศัพท์ของผมนั่นเองนะครับ ก็ สามารถที่จะเติมนะครับครั้งละเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมกดเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะเติมนะครับครั้งละ 10 ดอลลาร์หรือประมาณ 13 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับเขาเขียนไว้เลยนะประมาณ 250 บาทจนถึง 400 บาทด้วยกันนะครับ ถ้าเราจะเติมเข้าสู่บัญชี AIS นะครับอันนี้เนาะหรือจะเติมเข้าสู่บัญชี True Money ก็ได้เหมือนกันคือเบอร์โทรศัพท์ที่เป็น True Money ก็ได้เหมือนกันเนาะดีไทยก็ได้เหมือนกันเติมได้ทุกเครือข่ายนั่นเองนะครับ ทำไมนะครับการเติมเงินผ่านนี้มันเร็วเนาะ ถ้าเราถอนเงินผ่าน paypal เขาบอกว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไปนะ เขาบอกว่าระบบนะการถอนเงินอยู่ในระหว่างการซ่อมแซมนะครับ หากต้องการถอนเงินจำนวนมากหรือ 15 ดอลลาร์หรือมากกว่า 15 ดอลลาร์นะครับ จะสามารถโอนได้ด้วยตัวคุณเอง คุณอาจรอการถอนเงินผ่าน paypal นานขึ้นเล็กน้อย และสามารถเลือกเติมเงินล่วงหน้าแทนเพื่อหลีกเลี่ยงเวลารอนะครับ ก็คือถ้าเรานั้นถอนเงินนะครับในส่วนของเบต้าตรงนี้ จะทำให้เรานั้นนะผม ถอนเงินได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะ อันนี้คือถ้าเราจะถอนเงินผ่าน paypal ก็ถอนได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันใช้เวลานานแล้วก็มันจะเด้งเหมือนที่ผมเคยถอนมานะครับ มันก็เด้งนะครับ เหมือนที่เป็นสีแดงแบบนี้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตในการเติมเงินอีกทีหนึ่งนะ ในส่วนของ บัญชีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ผมจะเติมรอบนี้ 400 บาทนะครับเขาบอกว่าการเติมเงินในบัญชีมือถือสามารถถอนได้ตั้งแต่ 10 ดอลลาร์ขึ้นไปเท่านั้น ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือบางรายอาจไม่สามารถเติมเงินได้หาก ให้บริการหากเป็นเช่นนั้นโปรดถอนผ่าน paypal แทนจำนวนเงินที่เติมจริงอาจแตกต่างไปขึ้นอยู่กับอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับผมก็กดไปผมกด 400 บาทนะ แล้วก็กดคำว่ายืนยันนะครับ แล้วก็กดคำว่ายืนยันอีกทีหนึ่งนะครับทีนี้นะผมนะมันก็จะเด้งมาหน้านี้เนาะก็วันนี้วันที่ 24 นะครับเดือน 10 นะครับ ก็รอประมาณ 5-8 ชั่วโมงนะเท่าที่ผมเคยถอนมานะครับ เงินก็จะเข้ามานะครับ เงินก็จะเข้ามาในมือถือโทรศัพท์เลยทุกคนนะ เดี๋ยวรอนะ ก็ผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเค ในส่วนของการเล่นแอปนี้นะครับ เราสามารถที่จะเล่นได้นะครับ ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android เนาะซึ่งในส่วนนี้มันจะมีเกมนะที่มีอัปเดตมาใหม่ๆ คือในส่วนของเกมนี่แหละทุกคนนะ เกมมันก็จะมีเกมหลากหลายเกมใช่ไหมตรงนี้เนาะ แล้วก็ มันจะมีตรงนี้ด้วยทุกคนนะตรงข้างบนนะ ตรงนี้นะครับ ข้างบนสุดที่เขาเขียนว่า love bottle นะ ก็คือประมาณว่าเป็นขวดนะ ขวดหัวใจสะสมความรักอะไรสักอย่างนะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็มาเริ่มเล่นได้นะครับในส่วนนี้นะครับผมนะ มันจะมีให้เราเล่นแล้วก็ตอบคำถามนะครับแล้วก็เหมือนคุณต้องการที่จะนัดพบผู้ชายหรือผู้หญิงก็ผู้ชาย หรือผู้หญิงก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนนะ โอเค แล้วก็ อันนี้ส่วนผสมในขวดรักของคุณคืออะไรนะ คุณชอบไปเดทที่ไหนนะครับ ก็แล้วแต่เราจะตอบนะผมขอไม่ต่อแล้วกันนะครับ อันนี้คือการอัปเดตนะครับที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของรางวัลนะครับ เรามาที่คำว่าภารกิจรับเงินรางวัลนะครับ มันจะมีนะครับภารกิจที่เข้ามาใหม่นะครับ ที่เราสามารถทำได้ก็คือ การที่เรานั้นนะครับไปดาวน์โหลดแอปนะครับ ถ้าเราไปดาวน์โหลดแอปนะครับ เราจะได้รับเหรียญนะ เหมือนแอปนี้นะครับผม Multiple Reward นี้เล่น Lord Mobile และรับรางวัลมากมายนะครับจำนวน 31,925 เหรียญนั่นเองนะ จากเดิมที่เรานะครับต้องไปดูนะครับวิดีโอนะครับ แล้วก็ไปแนะนำเพื่อนนะครับ ทีนี้เรานะสามารถที่จะมาโหลดแอป แล้วก็ได้เหรียญแทนด้วยนะครับ แต่ว่าต้องทำตามที่เขาบอกนะครับ ที่มีเงื่อนไขที่เขาบอกนั่นเองนะครับผม โอเค หรือเราจะไปโหลดอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้แอปเกี่ยวกับการเงินเนาะ Discovery อันนี้ก็ Action นะครับ Action ก็เหมือนกันอันนี้หรอกเนาะมันเป็นภารกิจนะครับ True ID Premier ดูซีรีส์ ดู Point EPL ก็ได้เหมือนกันถ้าเราจะดาวน์โหลดแต่ว่าได้เพียงแค่ 240 นะครับโอเค ในส่วนนี้คือเราแค่ดาวน์โหลดแอปอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรนะก็ได้รับเหรียญแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ Action นะเราต้องโหลดแอปแล้วก็ต้องเล่นด้วยนะครับถึงจะได้รับเหรียญนั่นเองนะครับแล้วก็มันมีเหรียญเยอะแยะมากมายเลย เหมือนอันนี้นะผมนะอันนี้คือประมาณ 100,000 เลยทุกคนนะ100,440นะครับก็คือเป็นการทำ offer นะครับเราก็คือต้องเล่นสล็อตเนาะมันได้ประมาณ 30 บาทก็คือ 1 ดอลลาร์คือ 100,000 ถ้า 100,000 เหรียญถ้ามาแลกเปลี่ยนนะครับเป็นเงินดอลลาร์ก็เท่ากับ 1 เหมือนอันนี้คือผมมี 300,000 เหรียญก็เท่ากับ 3 ดอลลาร์นะครับ100,000 เหรียญก็เท่ากับ 1 ดอลลาร์แล้วทุกคนนะถ้าเราไปโหลดแอปเมื่อกี้ได้ไปเลย 30 บาทนั่นเองนะครับ โอเคครับผมนะสำหรับ การอัปเดตในครั้งนี้ครับก็มีประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนใครนะครับที่ยังเล่นแอปนี้อยู่นะก็แนะนำให้เรานั้นถอนเงินเข้าสู่นะการเติมเงินเบอร์มือถือนั่นเองนะครับส่วนใครที่จะถอนเงินผ่าน paypal นะผมก็คิดว่ามันนานนะเพราะว่าผมยังถอนไม่ได้เลยทุกคนนะก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่ชื่นชอบนะก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะที่เล่นแอปนี้อยู่แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามีการอัปเดตใหม่แล้วทุกคนว่าถอนเงินเข้าสู่เบอร์มือถือนะก็ได้แล้วนะครับเพื่อว่าเขาต้องการที่จะสมัครเน็ตแล้วก็เขามีเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับเหรียญดอลลาร์มีอยู่แล้วก็ ถอนเข้า paypal แล้วก็ถอนไม่ได้แล้วก็ต้องการที่จะถอนเงินจริงๆก็ให้เขานั้นไปถอนเงินด้วยการถอนเข้าสู่เบอร์โทรศัพท์นะก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้ด้วยแล้วกันเนาะโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูวิดีโอนี้จนจบนะครับใครที่ต้องการให้แนะนำแอปอะไรเนาะเดี๋ยวก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ตอนนี้ผมมีแอปใหม่ๆที่เข้ามาประมาณ 3-4 แอปอยู่นะรอรีวิวใหม่นะครับอาจจะลงพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้แล้วกันเนาะเพราะว่ากะว่าจะลงคลิปประมาณ3 2 1 วันวันละ2คลิปแต่ไม่รู้ว่าทันหรือเปล่านะครับก็ถ้าทันก็ติดตามกันนะครับผมโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ